สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่สามธันวาคมสองห้าหกห้านะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับปกติ วี ไอ พี ประจำวันที่สองธันวาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าอยู่ที่ตัวรองนะครับเข้าอยู่ที่วิ่งเก้าลูดเก้านะครับผลก็คือสาม สาม เก้ากับแปด เจ็ดนะครับ ส่วนฮานอยปกติวันนี้มาแบบเด้งๆนะครับ มาอยู่ที่แอดให้เด่นหนึ่งรองห้านะครับก็เข้าจอตรงๆอยู่ที่หนึ่ง ห้านะครับวันนี้เด่นรอง มาคู่นะครับประกบนะครับ ผลก็คือห้า สอง สามนะครับกับหนึ่ง ห้านะครับห้าก็มาวิ่งมาลูดด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับ สำหรับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ตัวรองนะครับ รองสองวิ่งสองรูดสองนะครับ วันนี้เจาะไม่มานะครับผลก็คือสี่ สอง เจ็ดกับเก้า สี่นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่นในตารางนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ ห้า สี่ สาม สอง เก้านะครับ แอดจะให้เด่นอยู่ที่ห้านะครับเด่นห้ารอง สี่นะครับเด่นอยู่ที่ห้า ตัวรองก็คือสี่จับคู่เด่นนะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า สี่สอง สี่สาม สี่เก้า สามสอง สามเก้า แล้วก็สองเก้านะครับ เลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ สามสี่ห้า เก้า สี่สาม สอง ห้าเก้า สาม สี่เก้านะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับของฮานอยปกตินะครับก็จะมีอยู่ที่ แปด ห้า สอง เก้านะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่สองนะครับเด่นสองรองเก้านะครับ เด่นอยู่ที่สองตัวรองก็คือเก้า จับคู่เด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่ สองห้า สองแปด สองเก้า แอดก็จะกลับหัวให้นะครับอยู่ที่สองหก แล้วก็อยู่ที่เก้าห้า เก้าแปด แปดห้า แอดก็จะกลับหัวให้นะครับหกกับเก้านะครับตัวเดียวกันนะครับเป็นหกห้า หกแปดนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ ห้าแปดสอง แปดสองเก้า ห้าเก้าสอง ห้าแปดเก้านะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี เอส ก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับ เลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์กับเจ็ดนะครับ เด่นศูนย์รองเจ็ด จับคู่เด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็จะมีการเบิ้ลอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับ เลขสามตัวนะครับจะมีอยู่ที่เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ด หก ศูนย์เจ็ดนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่สามธันวาคมสองห้าหกห้านะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ